สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้หมูยนต์มีรถยนต์มานำเสนอขายเช่นเคยครับ วันนี้เป็น ALLNEW DMAX นะครับ 1.9 Blue Power เป็นตัวปี 2016 จด 2017 นะครับ เป็น 4 ประตู Highlander นะครับ สีขาวมุกครับผม เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Z นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย ตัว Z เนี่ย จะเป็น VGS Turbo หมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ 150 แรงม้านะครับ เป็นสีขาวมุกครับผม รถมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับภายในเจ้าตัว DMAX คันนี้นะครับ จะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังที่เย็บมาจากโรงงานนะครับ จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็น4ประตูนะครับ เบาะหลังก็จะมีตัวของพนักพิงแขนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านหน้ากันนะครับ โอเค เข้ามาด้านในนะครับ โอเคนะครับ สำหรับด้านในเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น 1.9 แล้วเรือนไมล์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของมีจอตรงกลางนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาเป็นรอบเข็มไมล์รอบวัดรอบนะครับ จะเป็นสีขาวตัดแดงนะครับ จะมีจอแสดงผลนะครับ ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันทั่วๆไปนะครับ เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับผม แล้วก็สำหรับเลขไมล์เจ้าตัวนี้วิ่งไม่เยอะครับ ปี 16.17 วิ่ง 97,500 กว่ากิโล ซึ่งเข้าศูนย์ทุกระยะ สามารถเช็คได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ เป็นตัว Z ธรรมดาจะไม่มีจอนะครับ มันจะมีรุ่นถัดไปก็คือเป็นตัว DVD ด้วยนะครับ แสงมันอาจจะย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวผมจะเปิดกระจก เอาแสงมาช่วยนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ Airbag 2 ใบนะครับ แต่พอมันเป็นตัวปี 16.17 นะครับ จะได้เป็น Multifunction ตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็คือตัวเพิ่มลดเสียงของเครื่องเสียงนะครับ รับเข้าโทรออกได้นะครับ บลูทูธได้ USB AUX ได้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 6 สปีดแล้วนะครับ อย่างที่มองเห็น นะครับ ที่เหลือก็จะเหมือน DMAX ทั่วๆไปนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ รถค่อนข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ออปชั่นใช้ได้ครบทั้งหมด เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เช่นเคยนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ แก้มอยู่ในสภาพ สวยนะครับ ฝั่งคนนั่ง เพจนะครับสวยครับไม่มีร่องรอยของการแก้ไขนะครับคานหน้าเดิมโรงงาน ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง 1.9 เทอร์โบนะครับ เป็นตัว Z ก็จะมี ABS ให้นะครับ สำหรับตัวนี้ไฟหน้านะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี Daylight นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเราสตาร์ทเครื่อง Daylight ก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะสรุปราคา โดยรวมนะครับ ครับก็สำหรับเจ้าตัว DMAX คันนี้นะครับปี 16.17 4 ประตูยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ทางเราเสนอราคาขายอยู่ที่ 555,000 บาท ย้ำนะครับ 555,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จออกรถจ่ายเงินเพียง 5,000 บาทเท่านั้น นะครับหากลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดได้เกินถึง 660,000 บาทเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้เราขายเพียง 550,000 บาท 555,000 บาทนะครับ หากสนใจนะครับอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือต้องการที่จะซื้อ เป็นเงินสดต่อรองนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0849290301 ย้ำนะครับ 0849290301 นะครับ หากไม่อยากพลาดรถดีๆรถใหม่ จากเรารถมือสองบายหมูยนต์โคราชนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆครับ